Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้ วันนี้นะคะ เราจะมาดูความรัก ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ของชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภกันนะคะ ว่าประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับพลังงานหลักของชาวราศีพฤษภก่อนเลยละกันนะ ในช่วงนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คิงไม้เท้า 10 ถ้วยนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจัดการสะสางอะไรหลายอย่างได้อย่างลงตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยกำลังสนใจเรื่องอื่นมากกว่าความรัก สนใจในเรื่องของความมั่นคงนะคะ บางทีเรายังปวดหัวกับปัญหารอบด้านนะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องได้รับมือจัดการ ยังต้องเป็นฝ่ายในการควบคุมวางแผนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องอะไรต่างๆ จนบางทีเราเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลาไปสนใจอะไรนะ ในช่วงนี้จะเห็นได้ว่านะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีคิงดาบมา คิงดาบบ่งบอกถึงความมีเหตุมีผล ความชัดเจนนะคะ การที่ทำอะไรแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมองถึงปัญหาแล้วก็สิ่งที่เราทำไปหลายๆอย่างเนี่ยมันมีความเคร่งเครียด เอาจริงเอาจังมากขึ้น ในช่วงนี้นะเราจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักสักเท่าไหร่เนี่ยหลายๆท่านมีส่วนมีอะไรที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับสัญญากฎหมายนะคะ การทำเอกสารหรือการทำคำมั่นสัญญาอะไรพวกนี้ที่เราต้องไปยุ่งเหมือนเราต้องไปรับมือ มันก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับความรักเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยนะคะ 8 เหรียญด้วย การเงินนะคะ หรือว่ารายได้ที่มันไหลเข้ามาโอกาสจังหวะที่มันเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยจนทำให้คุณเองไม่มีเวลาที่จะไปสนใจอย่างอื่นเลยนะคะ ก็คงจะยังเคร่งเครียดอยู่กับปัญหาที่เราพอจะรู้สึกว่ามันมีผลประโยชน์กับเรานะคะ ก็จะปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินอะไรพวกนี้ ถ้าทุกอย่างมันลงตัว ในเรื่องของความสุขมันก็จะตามมาเองนะคะ เพราะมันก็เป็นปัจจัยพื้นฐานหลักๆที่เราจะต้องรับมือจริงๆ ถ้าเรื่องต่างๆเรื่องงานเรื่องเงินคุณเคลียร์ได้ปุ๊บเนี่ย คุณก็ถือว่ามีความสุข เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดนะว่าประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้ ชาวราศีพฤษภคุณไม่ค่อยสนใจความรักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้างว่า แท้จริงแล้วนะคะ คนโสดประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้ คนโสดจะเป็นยังไงบ้าง คิงดาบอยู่เลยคิงดาบเนี่ยก็คือตอนนี้เรายังไม่มีเวลาให้กับใครทั้งนั้นนะคะ ยังเหมือนกับมีหลักการเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีภาระที่ยังต้องจัดการ มีเรื่องให้เราต้องสะสาง มีเรื่องให้เราต้องได้จัดระเบียบ แล้วก็รับมือ มันก็เลยเหมือนกับเป็นปัญหาที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ค่อยอยากจะคาดหวังอะไรกับความรักนะคะแล้วก็เลือกมากขึ้นนะคะจริงจังมากขึ้นมองมากขึ้นในภาพกว้างๆว่ารักที่เข้ามาเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเตรียมพร้อมรับมือหลายสิ่งหลายอย่างมากก็จะทำให้คุณไม่ค่อยที่จะมั่นใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็คือยังไม่อยากมีความรักนะ The Magician ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำมีหลายอย่างต้องรับมือนะคะแล้วก็10ไม้เท้าเนี่ยยังเหมือนมีภาระต้องจัดการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวภาระที่มันกำลังรออยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าเรากำลังจะต้องไปจัดการตรงไหนก่อนหลังดีเราเองก็เหนื่อยกับหลายอย่างนะคะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับ อุปสรรคชีวิตด้วยนะคะบางทีเราอาจจะยังรู้สึกว่าตอนนี้เรายังเอาตัวเองไม่รอดเลยเราไม่อยากดึงใครเข้ามาให้ลำบาก เวลาทุกวันเนี้ยนะคะทำงานหนักจนบางทีเนี่ยไม่สามารถที่จะแบ่งเบาภาระให้กับใครได้แบกปัญหาหนักๆไว้คนเดียวอย่างต่อเนื่องก็กลัวการที่จะมีความรักหากมีใครเข้ามาแล้วมารับรู้ปัญหาภาระของคุณคุณก็จะมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจก็เลยทำให้คุณเองเนี่ยในช่วงนี้ไม่ได้โหยหาความรักนะคะมีคนเข้ามาบ้างไหมนะเอาจริงๆแล้วก็จะมีคนเข้ามาบ้างนะไม่ได้ว่าคุณจะโสดจะเหงาจนบางทีมันก็อาจจะแบบเคว้งคว้างอะไรขนาดนั้นมีคนเข้ามานะคะก็อาจจะได้พูดคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์เนาะคุยกันทางไกลนะคะรักในโลกออนไลน์รักทางไกลนะต่างชาติต่างแดนรักที่ต้องรอคอยเนี่ยมีเกณฑ์นะคะ3ถ้วยอาจจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงและเขาคนนี้เนี่ยก็คือโสดมานานแล้วด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกันพอดีเลยเราก็โสดเขาก็โสดแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่โสดมาเจอกันก็คือโสดแบบแค่เหงาและอยากหาเพื่อนคุยความรู้สึกแค่ต้องการแบบกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดนะคะคือเรายังมีงานต้องทำมีเงินต้องใช้มีภาระต้องจัดการยังแค่อยากเรียนรู้หรือว่าพูดคุยกันไปก่อนเฉยๆเพราะตอนนี้นะคะคุณเองก็ยังมีความสุขกับการเป็นโสดนะมีความสุขกับการเป็นโสดก็มีเหงาบ้างนะคะแล้วเราเองก็เหมือนโอกาสที่เราได้รับมาเนี่ยหรือหัวใจของเราที่เราจะไปมอบให้กับใครเนี่ยบางทีมันมีความละเอียดอ่อนหลายอย่างเป็นปัญหาส่วนตัวคุณบ้างคุณก็ไม่อยากเปิดเผยให้กับคนที่จะเข้ามาได้รับรู้ในทุกๆเรื่องขนาดนั้นก็ยังรู้สึกณเวลาเนี้ยยังมีความสุขอยู่นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภคนโสดก็จะมีคนเข้ามานะอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรอายุรุ่นราวคราวเดียวกันคนต่างชาติคนทางไกล เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่กันบ้างนะคะว่าคนมีคู่นั้นเป็นยังไงบ้างเอ่ยคนมีคู่ คนมีคู่หน่อยค่ะ10เหรียญนะคะช่วงนี้ มี8ดาบ4ดาบ แล้วก็9เหรียญนะคะสำหรับความรักของคนที่มีคู่ในช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะถ้าจะมีเวลาให้กันคุยกันก็อาจจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยค่ะยิ่งไกลไกลกันเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีการวางแผนที่เราสองคนจะได้นัดมาเจอกันนัดพูดคุยกันใช้เวลาดีๆออกเดทร่วมกันนะคะแต่ความรักของคุณมี8ดาบ4ดาบบางทีก็ยังมีความอึดอัดใจมีความไม่สบายใจเป็นปัญหาที่มันก็ซ้ำๆเดิมๆนะคะจนบางทีคุณเองก็รู้สึกว่ามืดแปดด้านคือเราก็หาทางออกไม่ได้นะคะรักกันยิ่งรักกันมานานมันยิ่งมีอุปสรรคในใจอะค่ะที่มันค้างคาแต่บางทีมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรในสิ่งที่คุณประเมินแล้วเนี่ย4ดาบเพราะเราเองก็รับมือมาเยอะ และเราก็เหนื่อยจากที่เราประเมินแล้วเราคิดว่า นิ่งก่อนจะดีกว่าเพราะคุณเองน่าจะเหนื่อยล้ากับความรักมานานเจอกับความสัมพันธ์ที่บางทีมันกดดันด้วยนะคะมันไม่ค่อยที่จะเป็นดังใจหวังบางทีถูกควบคุมในทุกสิ่งอย่างหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมีการถูกจับตามองถูกจับผิดก็กลายเป็นความอึดอัดนะคะในช่วงนี้แต่เราจะมีเวลาที่จะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันอยู่ร่วมกัน นะคะ The Tower มานิดนึงนะคะระวังการทะเลาะกันด้วยนะคะเรื่องในบ้านเนี่ยแหละปัญหาครอบครัวเรื่องในบ้านนะคะยิ่งใครหากมีภาระหนี้สินร่วมกันหรือว่าปัญหาครอบครัวที่เรามีมาแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องระวังนะคะความสะสมที่มันอาจจะลุกลามแล้วกลายเป็นการแตกหักแยกกันอยู่หย่าร้างแยกทางแยกห้องกันนะหรือเวลาที่เราอยู่ไกลกันบางทีทะเลาะกันไม่คุยกันเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะแต่คุณสองคนเนี่ยโอกาสในการปรับความเข้าใจเนี่ยถามว่ามีไหมในช่วงนี้เนี่ยถือว่ามีนะคะถึงแม้ว่าเราจะเจอกับสถานการณ์ทะเลาะกันแล้วมันลามปามมันบานปลายมันใหญ่โตแต่คือทีเดียวอะค่ะจบเรื่องราวมันจะไม่ค่อยคาราคาซังนะคะแล้วก็ณเวลาที่เรามีปัญหากันก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันทันทีจะไม่ทำให้เรารู้สึกเคว้งคว้างในชีวิตในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะและจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่เราจะสัมผัสได้ว่ามันจะมีการเสียสละเพื่อกันและกันนะคะหรือว่าในข้อที่คุณจะต้องนะคะลองปรับในช่วงเดือนมีนาคมนี้บางทีเราอาจจะควบคุมเขามากเกินไปควบคุมรายจ่ายต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะคะต้องกินอาหารคลีนลดในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ลดค่าใช้จ่ายบางทีมันกลายเป็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขามองว่าเราไปตีกรอบเขามากจนเกินไป ก็คงจะต้องพยายามหาพื้นที่อะค่ะ6เหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงการเสียสละก็คงจะต้องเสียสละหาพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันลองไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะบางทีแฟนนะคนรักเนี่ยเล่นโทรศัพท์แล้วลืมสนใจเราแล้วบางทีเห็นมันก็อาจจะมีความหงุดหงิดเราก็คงจะต้องเหมือนมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันเพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นการแบบเอาชนะกันมันเป็นความสัมพันธ์ที่บานปลายออกไปนะคะอ่ะเรามาดูสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าว่ารักที่ไม่ชัดเจนของคุณนั้น เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับรักที่ไม่ชัดเจน1เหรียญ9ดาบนะคะ หลายๆท่านก็เครียดนะเนี่ยกังวลกลัวนะคะอาจจะอดีตที่ผ่านมาเราเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับ ไม่มั่นใจหรือเรารอใครสักคนหนึ่งแล้วสุดท้ายเราไม่สามารถที่จะไปต่อกับเขาได้มันก็ทำให้คุณกลัวอดีตจะซ้ำรอยเป็นความเริ่มกังวลนะคะบางท่านเนี่ยว่าอนาคตเนี่ยเราจะไปกันรอดไหมนะบางทีเราก็ยังไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์เหมือนกันเพราะบางทีก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าตัวเองไม่ดีพอหรือเปล่าไอ้ปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆที่มันยังวกวนวนเวียนในใจคุณเองก็ยังกลัวนะคะที่มันกำลังรอเราอยู่เนี่ย คือเรากำลังเหมือนกับว่าเตรียมความพร้อมอะค่ะฉุกเฉินเอาไว้เลยว่าถ้าหากว่าเขาไม่เลือกเราจริงๆเราจะไปในทิศทางไหนแต่พลังงานของคุณนะอยากจะบอกว่าคนที่คุณกำลังคบอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะพฤษภลัคนาราศีพฤษภคุณมีโอกาสนะคะที่เรากำลังจะได้รับความชัดเจนเขากำลังจะมีเกณฑ์มาเปิดใจคบกับคุณแบบเป็นทางการแบบเป็นกิจจลักษณะหลายๆท่านนะคะมีพลังงานของรักครั้งเก่าวนเวียนกลับเข้ามานะคะคนที่เข้ามาแบบหยอดเราทุกวันทุกวันแต่เขาเองเนี่ยก็แอบคิดอยู่แล้วอะค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์ของเราสองคนมันต้องได้พัฒนามันต้องเติบโตมันจะเป็นความรักที่สวยงามนะคะหนึ่งเหรียญจะเป็นความรักที่มีค่าราชินีเหรียญจะเป็นความรักที่มั่นคงแล้วก็เป็นความรักที่เป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันรักที่ต้องเข้มแข็งและอดทนไปต่อด้วยกันนะคะรักที่ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะดีขึ้นนะคะปัญหาใครที่เจอกับรักสามเศร้ามาเราไม่มั่นใจว่าเขาเนี่ยจบกับรักครั้งเก่าไปแล้วหรือยังนะคะก็มีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะแสดงความชัดเจนให้กับคุณเขาจะเลือกตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพื่อที่จะมานะคะในการขอคุณเป็นแฟนขอคุณพัฒนาความสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะคะ The Fool เนี่ยมันบ่งบอกถึงเราก็จะได้เป็นอิสระและว่าไอ้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะเป็นไพ่ นะคะ ตั้งท้องเนี่ยยังไงก็คือพอจะรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าในอนาคตเนี่ยยังจะมีการเกิดมีการเริ่มต้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นความรักที่งดงาม เป็นการเริ่มต้นที่มันอาจจะใช้เวลานะคะ 9 The Fool เนี่ย นะคะ แล้วก็เป็นไพ่แม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยบางทีท้องมา 9 เดือน จีบมานานมากๆ พยายามจีบพยายามในการเข้าหาหรือการพูดคุย แต่มันไม่ชัดเจนสักที แต่ไอความที่เรากำลังคุยกันเนี่ยแหละค่ะ มันกำลังจะเป็นจุดที่ทำให้คุณได้เจอกับความชัดเจนแล้วในช่วงเดือนมีนาคมนี้ น่าจะมีโอกาสนะคะ ได้บอกความรู้สึกในใจกัน มีโอกาสที่จะได้ชัดเจน มีโอกาสที่จะได้ไปต่อพอให้เราได้ ชื่นใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ หลายๆท่านนะ คุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่ชอบเดินทาง คนที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางตลอดเวลา คนที่ค่อนข้างมีความ friendly สนุกสนาน อาจจะดูภายนอกเนี่ยดูเขาอัธยาศัยดี น่าจะดูเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ ความสัมพันธ์นี้ของคุณกำลังจะมีโอกาสชัดเจน กำลังจะมีความสุขประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้แล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่หรือว่าทำนายอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือว่าติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สวัสดีค่ะ